ไม่จำเป็นต้องกลัวและการกระทำที่กูนั้นทำ กูนี่แหละคือแนวหน้าทุกสิ่งที่พวกกูทำ เอ็น ดี Never Die ไม่ได้มีการยืนยะที่มึงบอกว่ากูเยอะนั่นแหละ มึงอะมั่วแล้ว กูถามมึงนิดหนึ่งที่มึงบอกว่ากูเลีย กูอยากให้มึงนั่นกลับไปคิดดูว่ามึงหรือกูที่เลียขนาดมึงเลีย ยังโดนตีแตกแบบง่ายง่ายแต่พอกูโดนตีแตก มึงก็พูดแต่เรื่องควายๆทุกคนก็รู้ ที่กูพูดมันน่าสลด Never Die ว่าใจไม่จำเป็นต้องไปเลียไกล มีกันอยู่แค่นี้ก็ลุยกันเท่านี้ ไม่ต้องไม่กลัว ไม่เหมือนพวกมึง อดบ้านก็ต้องซีเรียสโทษคนนั้นคนนี้ พอกูเข้าไปนิดนึงมึงก็หาว่าตีสนิท เอ็น ดี คนก็รู้ดี ใครเลียคนก็รู้ดี ด่าใครเข้าตัวเองก็โทษที ไอ้ลูกกะหรี่